สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีมังกรค่ะนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดตามช่วงระยะเวลาที่อาจารย์แพทระบุไว้ตรง description นั่นเองนะคะ หรือใครที่ทราบลัคนาก็ดูยึดเป็นลัคนาราศีมังกรก็ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี อาจารย์แพทเข้ามานะคะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว อันนี้จะเป็นพลังงานที่มีความแม่นยำมากกว่านั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของคนทั้งสามสถานะ เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ และตามด้วยคนคบคนคุย ปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ชาวราศีมังกรในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ สี่ดาบค่ะ Four of Swords The World ค่ะ Hermit Nine of Cups Ace of Pentacles และ The Emperor ค่ะ พลังงานของชาวราศีมังกรเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าหยุดนิ่งโฟกัสที่ตัวเอง หรือเป็นลักษณะของการอยู่แบบสันโดษก็ได้นะคะ อยู่กับมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ ใช้เวลากับตัวเองมากมากกว่านะคะ การใช้เวลาของคุณโดยมากจะเป็นในเรื่องของการใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรืออาจจะเป็นการใช้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของการทำผลงานอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันเกิดในเรื่องของรายได้ที่ดีในอนาคตนั่นเองนะคะ ให้ระวังสุขภาพชาวราศีมังกรหน่อยนะคะ ชาวราศีมังกรมีปัญหาในด้านของสุขภาพเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ครึ่งปีกว่าเข้าไปแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งนะคะ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกายนะคะ ส่วนสุขภาพใจมีบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ดูแล้วแนวโน้มของพลังงานชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ นอกเหนือจากระวังเรื่องสุขภาพแล้วนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เพราะมีแนวโน้มจะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือทำงานกับคนต่างชาติต่างภาษา มีแนวโน้มที่ดี มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยมีความหวานชื่นใส่กันนักนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างโฟกัสไปที่เรื่องของตัวเองนะคะ แต่ก็ยังมีความสัมพันธ์อันดีหรือมีความผูกพันที่ดีต่อกันอยู่นั่นเองค่ะ อ่ะ ดูพลังงานของคนรักคู่ครองนะคะ Two of Pentacles ค่ะ Ace of Cups Three of Cups The Fool Two of Swords และ Ten of Cups ค่ะ อ่า ของคนที่เป็นคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรพลังงานของคุณออกในแนวแบบหลั่นล้านะคะ มีเรื่องราวของการเข้าสังคมเยอะขึ้นนะคะ บางทีก็อาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่กับคนรักคู่ครองนะคะ หรือกับเพื่อนฝูงหรือในที่ทำงานนะคะ มีแนวโน้มลักษณะแบบนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ คนรักคู่ครองชาวราศีมังกรค่อนข้างมีสุนทรียะทางอารมณ์นะคะ หรือความรู้สึกเขาในด้านของความรักเนี่ยมีสูงในช่วงนี้นะคะ ถ้า ได้ไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ด้วยกันนะคะ ก็มีช่วงเวลา ถ้ามีช่วงเวลาที่สวีทนะคะ ก็อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเติมได้นะคะอืมถ้าหากไม่ได้คุมกำเนิดอะไรประมาณนั้น ก็มีแนวโน้มค่ะนะคะ ไพ่บ่งชี้ว่าในเรื่องราวของการเงินนะคะ ของคนรักคู่ครองชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ มีในแง่ของการเงินที่อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่ากับชาวราศีมังกรนะคะ แต่ connection ของเขาค่อนข้างดีนะคะ เขาอาจจะรู้จักผู้คนมากมายนะคะ หรือการเดินทางของเขามีเข้ามาบ่อยๆ เขาอาจจะได้พบเจอบริวารเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ connection ค่อนข้างดี และก็จะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสังคม เกี่ยวกับเรื่องของบริวารเหล่านี้มากหน่อย มันก็เลยทำให้การเงินของคนรักคู่ครองชาวราศีมังกร เกิดการตึงตัวเข้าไปได้ในช่วง period นี้นะคะ ส่วนในด้านของครอบครัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสังคม ถึงแม้จะปาร์ตี้บ่อย แต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องกลับเข้าไปหาครอบครัว ไพ่ใบปิดเป็นไพ่สิบถ้วยนั่นเองนะคะอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ The Emperor เกิดขึ้นค่ะ Prince of Wands ค่ะ Ace of Cups The Fool The Moon และ Ace of Wands นะคะ ในช่วงประมาณสักกลางๆเดือนนะคะ น่าจะมีเกณฑ์ห่างกันอืมนะคะ ชาวราศีมังกรกับคนรักอาจจะต้องห่างกันนะคะ มีเหตุที่ต้องเดินทาง เหมือนต่างคนต่างเดินทางก็ว่าได้นะคะ ในช่วงต้นเดือนหวานแหววกันดีค่ะนะคะ มีความหึงหวงกัน ความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรประมาณนั้น แต่ช่วงกลางเดือนแล้วอาจจะมีในเรื่องของธุระปะปัง มีเหตุทำให้ต้องแยกทางห่างกัน ไม่ใช่ว่าแยกทางกันเดินนะ หมายความว่าแยกกันทำงานนั่นเองนะคะ มีแนวโน้มที่จะต้องเดินทางค่ะ มีความตึงเครียดรออยู่นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ถ้าใครที่จะต้องทำงานหรือต้องเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนั้นน่ะ มีความเครียดความกดดันรออยู่ค่อนข้างมาก แต่ผลสรุปแล้วจะมีความก้าวหน้าทิศทางของงานจะไปได้ดีในช่วงสุดท้ายปลายปลายเดือนนั่นเองค่ะ มาดูว่าไพ่ The Key นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่หมายเลขสามสิบเก้าค่ะ ปิดตาข้างเดียว ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบห้า เส้นชัยที่เต็มไปด้วยเพชรนิลจินดา ไพ่หมายเลขสี่สิบสามนะคะ โอ้โห มือเป็นระวิงเลย ทำงานบ้าน single mom นะคะ ไพ่หมายเลขสี่สิบเอ็ด การแอบรักแอบชอบนะคะ แอบมอง ไพ่หมายเลขยี่สิบสามค่ะนะคะ ก็เอ่อผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ อืม ไพ่หมายเลขสามนะคะ คมมีดที่เป็นเหมือนกับขนนก อืม นะคะ ชื่อเฉือนแบบยังไม่ค่อยที่จะ อ่า เผ็ดร้อนสักเท่าไหร่ เป็นคำพูดแบบนิ่มๆนะคะ อ่ะ ไพ่บ่งชี้ว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ การงานนะคะ ของชาวราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์ที่เหนื่อยหน่อยค่ะ เพราะว่ามีงานเข้ามาล้นมือไหนจะต้องรับผิดชอบครอบครัวด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ ความรู้สึกอยากจะไปถึงเส้นชัยเร็วๆ อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีนะคะ อยากจะไปพร้อมๆกันทั้งคุณทั้งคนรักคู่ครอง แต่บางทีก็อาจจะต้อง เอ่อ เผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ หมั่นไส้เอาได้ง่ายๆ แล้วจะมีการพูดจาแบบเชือดเฉือนเหน็บแนมมาเบาๆอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีมังกรถ้าเกิดว่าอยู่ในลักษณะของครอบครัวใหญ่นะคะ อาจจะมีเหตุกระทบกระทั่งกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งของตัวคุณก็ได้หรือทางฝั่งของคนรักคู่ครองก็เป็นได้นะคะ มี เรื่องราวที่เรียกว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเจอกับสภาวะเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ก็ให้สะกดกั้นอารมณ์ไว้นิดนึง อย่าพยายามไปตอบโต้นะคะ ถ้ายิ่งตอบโต้ไปมันก็ยิ่งจะกินแหนงแคงใจกันเข้าไปยิ่งขึ้นนะคะ แต่ผลสำเร็จโดยรวมแล้วจะไปได้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แม้ว่าจะห่างกันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็อย่างที่บอกไพ่ Oracle เตือนมาให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หมั่นไส้เอาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือที่บ้าน เพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องระวังตัว แล้วก็พยายาม เก็บเนื้อเก็บตัวสักนิดนึงนะคะ อย่ามั่นอกมั่นใจมากจนเกินเหตุ หรืออยากทำอะไรที่ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยมองแล้วว่ามันไม่เหมาะไม่ควร เดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นกันได้นั่นเองนะคะ แต่เรื่องอื่นๆทั่วไปก็ไม่มีอะไรหนักหนา คุณจะผ่านพ้นเรื่องราวหรือปัญหาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองในที่สุดนะคะ จบแล้วสำหรับชาวราศีมังกรในสถานะของคนที่มีคู่ เดี๋ยวเราไปเจอกับสถานะของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีมังกรนะคะ เรื่องราวความรู้สึกพลังงานของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรมาดูค่ะ Four of Swords ค่ะ The Star Two of Swords Three of Swords Judgment Page of Wands ค่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่าอยากจะตัดใจแต่มันก็ยังตัดไม่ได้ ยังขายไม่ขาดนะคะ ได้แค่หยุดอยู่นิ่งๆ อดทนรอคอยเพื่อให้วันเวลามันผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความรู้สึกมันจะได้ชินชาอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ในสภาวะแห่งการหยุดนิ่งค่ะ คนคบคนคุยนะคะ คุณอาจจะมีการพูดคุยกันหรือสื่อสารกัน แต่มันเหมือนกับมีกระจกบางๆมากั้นไว้ ทำให้คุณไม่สามารถทะลุเข้าไปถึงใจของใครคนนั้นได้อย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งบางทีคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขามีอะไรปกปิดซ่อนเร้นคุณ มีเรื่องที่แอบแฝงหรืออาจจะเป็นความรักซ่อนเร้นอะไรประมาณนี้ แต่คุณก็ยังผูกพันกับเขาอยู่นะคะ รอคอยที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเริ่มต้นมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่คุณกำลังหยุดรอดูสถานการณ์ว่าเขาจะเอายังไงจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ พลังงานของคุณบอกมาเป็นแบบนี้มาดูพลังงานของใครคนนั้นที่คุณคุยด้วยหน่อยซิว่าเขาล่ะเป็นอย่างไรนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ โอ้ สี่ดาบ Devil The Fool Five of Wands และ The Star ค่ะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่ นิ่งเฉย เย็นชา อืม นะคะ บทจะอยากได้อะไรก็จะทำให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่พอบทจะไม่เอาก็เรียกได้ว่าไม่แยแสเลยก็ว่าได้นะคะ อยากที่จะทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเขาเอง บางทีก็กล้าที่จะ ปะทะอารมณ์กับคุณนะคะกล้าที่จะพูดถึงจุดยืนของเขานะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการถูกผูกมัดนะคะอาจจะเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยชอบให้ใครเข้ามายุ่งย่ามในชีวิตมากจนเกินไปบางทีพอเวลาเขาต้องการหรือเวลาที่เขาอยากอยากที่จะเหงาอยากจะมีความรักเนี่ยเขาก็จะพยายาม พุ่งเข้าไปหาคุณนะแต่พอเมื่อไหร่ที่แบบว่า เขามีความรู้สึกอิ่มตัวละเขาอยากอยู่คนเดียวละ เขาก็ตัด channel เนี้ยนะคะโดยที่ไม่สนใจใยดีกับความรู้สึกของอีกฝ่ายเลยนะคะอยากจะอยู่คนเดียวก็อยากอยู่คนเดียวไปเสียเฉยๆอย่างนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะพยายามเข้ามาใกล้ชิดหรือมาตีสนิทบางทีเขาก็จะทำตัวเย็นชาเพิกเฉยเนี่ยมันเป็นพลังงานของเขาคนนั้นของคุณที่คุณคบที่คุณคุยอยู่ ตรงกับประเด็นลักษณะแบบนี้กันบ้างหรือเปล่านะคะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิว่าเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะไพ่ Justice ค่ะ The Moon Seven of Wands Devil ค่ะ The Emperor และ Ace of Swords ค่ะถ้าคุณคุยกับคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ มันก็ทำให้คุณเหนื่อยและอึดอัดนะเพราะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็ยังคงมีเรื่องอะไรคลุมเครือซ่อนเร้นอยู่นะคะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบกรับเอาความรู้สึกหนักอกหนักใจนี้แต่เพียงผู้เดียวนะคะยังคงคบยังคงคุยกันต่อแต่ว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบราบรื่นได้ดั่งใจของชาวราศีมังกรนักนะคะเพราะว่ามันได้ดั่งใจเขาแต่เขามันไม่ได้ดั่งใจคุณนั่นแหละนะคะคุณอาจจะต้องอดทนและต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคในช่วงนี้ไปนะคะไพ่เดวิลขึ้นมาก็แสดงว่าบางที บทที่เขาอยากได้อะไรเขาจะทำตาม อย่างที่กิเลสในความรู้สึกของเขาต้องการแต่บทจะไม่ก็คือไม่ก็คือแข็งท่าเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้จบสิ้นแต่ก็ยังไม่ได้ให้คุณค่าหรือยังไม่ได้ให้เวลา กับความสัมพันธ์นี้จนถึงความมั่นคงในอนาคตได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูดูกันไปก่อนนั่นเองค่ะมาดูว่าแนวโน้มของไพ่ Oracle จะบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่นำของขวัญมาให้นะคะไพ่หมายเลขเจ็ดสิบสามเผาพริกเผาเกลือแช่งเนี่ยเห็นไหมอารมณ์เขามันเหมือนกับเป็นคนแบบ ไบโพล่า บทจะดีก็ดีใจหายบทจะร้ายก็ร้ายน่ากลัวอืมนะคะแล้วบางทีก็หูเบาฟังคนนู้นคนนี้นะคะ เนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าคุณถ้ามาเจอลักษณะแบบนี้เหมือนเป็นคู่กรรมกันนะ เหมือนเป็นคู่แห่งวิบากกรรมนำมาที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนก้มหน้าที่ต้องรับกรรมต่อไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอาจจะเข้ามาเป็นเจ้าชีวิตของคุณมาเป็นคนที่บงการนะคะ ซึ่ง คุณก็อาจจะต้อง เจ็บปวด ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ พอยิ่งเจ็บปวดปุ๊บเขาก็จะมาเยียวยารักษาหรือมาเย็บแผลใจให้คุณนะคะ แต่หัวใจเมื่อมันมีแผลแล้วอ่ะ มันไม่สามารถที่จะประสานได้อย่างสนิทใจหรอกนะคะ บางวันดีแต่บางวันร้ายนะคะ คำพูดเชื่อเฉือนใจคน พอเวลาจะจากออกไปก็ดึงไว้ไม่ให้ไปไหน เหมือนกับต้องให้คุณก้มหน้าทำในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ หัวใจคุณแตกสลายแล้วแตกสลายอีก เขาก็ยังคงต้องเก็บกอบเก็บหัวใจนั้นมาทำการปะทำการชุนเพื่อที่จะทำให้หัวใจนั้นน่ะ อยู่ในสภาพดี แต่ว่ามันมีรอยแผลค่ะนะ ในเมื่อหัวใจมีรอยแผลเยียวยายังไง มันก็ยังคงเห็นแผลเป็นอยู่ กลับไปลองคิดดูว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบนี้ แล้วคุณจะต้องเหนื่อยเพียงลำพังเหนื่อยเป็นคนเดียว และส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเอาแต่ใจตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองตลอดโดยที่ไม่คำนึงอีกฝ่ายหนึ่ง คุณก็ต้องกลับมาคิดเยอะๆละว่าคุณจะทนอยู่กับคนลักษณะแบบนี้ได้นานแค่ไหนนั่นเองนะคะ ถ้าทนไม่ไหวกลับไปรักตัวเองจะดีกว่านะ ชาวราศีมังกรในสถานะคนคบคนคุยเดี๋ยวไปเจอกับคนโสดได้เลยค่ะ มาถึง part ของคนโสดแล้วค่ะ มาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้ไพ่ห้าเหรียญเกิดขึ้น ตามมาด้วย The Emperor ค่ะ Queen of Swords Prince of Wands Ace of Cups และ Ace of Swords ค่ะ โอ้ พลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้อ่ะ มันเป็นพลังงานที่มีความรู้สึกแฮปปี้อะไรบางอย่าง หรือมีความรู้สึก in love อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ คุณอาจจะได้พบปะเจอเจอกับคนที่มีศักยภาพที่ดีนะคะ ในด้านของการเงินก็ได้ หรือในด้านของการงานที่เหนือกว่าคุณนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกชื่นชอบพึงพอใจในความเก่งของเขานะ คุณขาดแคลน ความเก่งลักษณะแบบนี้ คุณก็เลยโฟกัสเข้าหาคนที่มีความเก่งเพื่อที่จะดึงดูดพลังงานเขามาไว้กับตัวคุณนะคะ หรือเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ ควบคู่ไปด้วยนะ เพื่อสร้างศักยภาพที่ดีหรือทักษะที่ดีให้กับตัวคุณคุณชาวราศีมังกรในสถานะคนโสด ในช่วงเดือนนี้มีแนวโน้มที่คุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจคุณ เป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่มี อ่า power ที่ดีนะคะซึ่งมาดูซิว่าเขาเหล่านั้นรู้สึกแบบเดียวกับคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ เมื่อเราขาดสิ่งใดเราอยากที่จะเติมเต็มสิ่งที่ขาดหาย ในสิ่งที่เราขาดนั่นเองนะคะ ไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ Two of Cups Ace of Cups Justice ค่ะ The Sun ค่ะ และสุดท้าย Five of Cups ค่ะ อืม นะคะ คุณอาจจะได้พบปะเจอเจอเขา เพราะว่าเขาเป็นคนทางไกลนะคะ เอ่อ เห็นรูปปุ๊บถูกใจถูกชะตา คุณอาจจะได้เจอกันจากทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มีแนวโน้มที่เขาจะพึงพอใจคุณชื่นชอบคุณ แต่สถานการณ์มันบ่งชี้ว่ามีความห่างไกลซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ มันมีในเรื่องของระยะทางมาเป็นตัวแปรในด้านของความสัมพันธ์ ตัวเขาเองก็ยังมองว่าเขาก็อยากที่จะเข้ามาใกล้ชิดคุณ เพียงแต่ว่าอยู่ต่างถิ่นต่างที่ ก็เลยไม่อาจที่จะทำได้อย่างใจคิดนักนะคะ แต่แนวโน้มความรู้สึกของเขามันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น แม้ว่าจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามีความสุข แต่ก็มีความสุขแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วมันก็ต้องมีช่วงเวลาไกลห่างกัน เพราะฉะนั้นกว่าจะได้เจอเจอกันจริงๆ ก็ต้องรู้จักรู้ใจกันให้นานยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่เดวิลเกิดขึ้นนะคะ Ten of Cups Three of Swords Ace of Pentacles Six of Pentacles และ Five of Cups ค่ะ ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ต้องระวังให้ดีว่าคนที่คุณไปถูกตาต้องใจหรือไปถูกอกถูกใจเขาเนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือยังนะคะ เขามีพลังงานอื่นแอบแฝงแล้วหรือยัง บางทีแล้วถ้าคุณไปเริ่มต้นถูกใจและไปเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับเขาโดยที่ไม่สังเกตดีๆ คุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะกินน้ำใต้ศอกได้นะ แล้วก็ในระยะยาวสุดท้ายแล้วยังไง สุดท้ายแล้วคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่หันหลังให้เดินออกมา แม้ว่าจะเริ่มต้นมาอย่างสวยงาม แต่มามารู้ทีหลังว่าเขายังไม่ได้ มีสถานะที่ชัดเจน โสดอย่าง โสดอย่างเต็มที่นะคะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะเป็นฝ่ายเสียอกเสียใจไปเองนั่นเองนะคะ ไพ่เดวิลขึ้นก็เรียกได้ว่าความลุ่มหลงมันบังตา บางทีมันก็ดึงดูดให้คุณเข้าไปหา ให้เกิดการทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมเกิดขึ้นนะคะ ให้ดูดีๆค่ะ เพราะว่าไพ่ครอบครัวเกิดขึ้นก็แสดงว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างซุกซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ แล้วพอซุกซ่อนอยู่เมื่อคุณมารู้ความจริงปุ๊บ ความจริงเปิดเผยปุ๊บเนี่ยกลายมาเป็นมือที่สามนะคะ พอเริ่มต้นไปแล้วมันเหมือนกับชะงักค้างคานะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ถอยหลังหรือเดินจากมา ถ้าเกิดว่าคุณดูให้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถ่องแท้เสียก่อนนะคะ มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใบมีดขนนกค่ะ กุญแจเปิดหัวใจ การถูกควบคุมและ control นะคะ พ่อครัว ไพ่ ไม่สนใจใยดีนะคะ ขยายสาขา โอเคค่ะ นะคะ ไพ่ Oracle บอกว่านะคะ การที่เขากับคุณมาเจอเจอกันเนี่ย มันเหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างนะคะ แล้วบางทีคุณก็ยอมให้เขาเนี่ยควบคุมและ control คุณนะ ในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการใช้ชีวิตจับซ้ายไปซ้ายจับขวาไปขวานะคะ แต่เมื่อคุณเข้าไปอยู่ใกล้ๆในชีวิตเขาแท้จริงแล้วอ่ะ บางทีคุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนนอกสายตาสำหรับเขาก็ได้นะคะ ดังนั้นในความสัมพันธ์นี้อย่างที่ บ่งชี้ก็คือว่าแนวโน้มที่จะเป็นมือที่สามในคนที่มีครอบครัวแล้วมีสูง แม้ว่าคุณจะชื่นชอบเขาและเขาจะชื่นชอบคุณยังไงก็แล้วแต่ มันก็อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในสถานะคนโสดจะต้องพิจารณาให้รอบคอบและดูให้ดีๆสำหรับคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้นะคะ ถ้าเขาโสดแล้วจริงๆนะคะ หย่าแล้วจริงหรือเปล่าต้องเช็คดู ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนกับฟังคำ คำพูดคำพูดเพียงรอยลม ซึ่งมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ในเรื่องจริง บางทีเขาพูดกับคุณอย่างหนึ่งพูดกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเชื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูจะรู้จักรู้ใจกันให้เนิ่นนาน อย่าพยายามปล่อยให้อารมณ์และกิเลสมาครอบงำคุณ จนถึงขั้นทำอะไรยอมตามเขาไปซะหมดทุกอย่าง สุดท้ายคุณจะถูกควบคุมเหมือนกับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะโอเค สำหรับคนโสดให้ระมัดระวังค่ะ เดือนนี้มีความรักเข้ามา แต่ก็ยังถือว่าเป็นความรักที่ ต้องพิจารณาให้ดีๆ และดูๆกันไปก่อนนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับ ชาวราศีมังกรในสถานะของคนโสด ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทย์จะมาอัปโหลดให้เป็นประจำนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการดูดวงและอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี อาจารย์แพทเข้ามาค่ะ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ดับเบิลยู ที สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย